คดีนี้ไปดูแก๊งเพื่อนกับการปลุกเพื่อน ปลุกอย่างมีระดับซะด้วย
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน จะไปกินเลี้ยงกัน
แก๊งนี้ทั้งแก๊งเป็นเพื่อนกันครับกำลังมาชวนกันสังสรรค์ชวนสำเร็จไหมไปดู
เออพวกเองไปกันเถอะว่ะ
อะไรวะไปเถอะหนุกก็บุ้ย
เออไปเออ
เออเออ
เฮ้ย ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายว่ะกินยาไปแล้วด้วยอยากนอนว่ะ
โอ้ยไปเถอะนะไปเถอะเฮ้ยวันเอง
ไปเถอะ
เออไม่ไปอะไม่ไปพวกเองเองไปกันเถอะไปเถอะจะนอนแล้ว
เออ เออเอองั้นเองนอนแล้วกัน เวลาพวกข้ากลับมาเคาะประตูอ่ะเองเปิดประตูให้ด้วยแล้วกัน
เออไปไปไป
โอเคก็เขาป่วยเขาไม่ไปแล้วทางนี้ก็กินยาเข้าไปก็หลับจริงๆจังๆเลยครับทางเพื่อนเนี่ยเที่ยวเสร็จเรียบร้อยก็กลับมา
ห้องห้องนี้ป่ะเออได้ โอ๊ตไป ไอ้โอ๊ตเปิดประตูหน่อยเว้ยพวกข้ากลับมาแล้ว
เอาเฮ้ยเขากินยาหลับสนิทเลย
ไอ้โอ๊ต ไอ้โอ๊ตเปิดประตูหน่อยเว้ย เอา ทำไมมันหลับสนิทอย่างนี้วะเนี่ย
ก็เขากินยา
เออมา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 เองเอง เฮ้ยโอ๊ตมากลับแล้วเว้ย
ไม่ตื่น
เฮ้ยตื่นตื่น โอ้โห ทำไมมาหลับขนาดนี้วะเนี่ย
เขาจะทำไงวะเนี่ย
โอ้ยสงสัยนอนหน้าห้องแล้วว่ะ
อืมจะบ้าเหรอ
โอ้ยก็มันไม่ตื่นนะจะปลุกยังไงวะเนี่ย
จะมานอนอะไรหน้าห้องยังไงก็ต้องปลุกมันให้ตื่น
เออนั่นดิ
โอ้แล้วเองจะทำยังไงวะ
เอายังไงยังไง
ปลุกมาตั้งนานแล้วยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
ข้ารู้แล้วข้ามีวิธีแล้ววิธีนั้นยังไงมันก็ต้องตื่น
วิธีอะไร
ไอออน
ฮะ
ไฟไหม้เว้ยไฟไหม้
ฮะ
ไฟไหม้
เฮ้ยเอางี้เหรอ
ไฟไหม้ ไฟไหม้หมดแล้วไฟไหม้หมดแล้ว
ก็อาจจะได้นะ
ไฟไหม้จริงๆนะเนี่ยไฟไหม้จริงๆด้วย
ไฟไหม้ตายโหงเฮ้ยเพื่อนไม่ตื่นชุมชนแตกตื่นกันใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยพอหยุดพอแล้วเฮ้ยใครไม่ได้ไปเขาปลุกเพื่อน
ไฟไหม้ไฟไหม้ ย้ายไปย้ายไปไป
นั่นนั่นไม่ยอมหยุดด้วยโอ้ เขาถึงกับขนของหนีกันไปแล้วบ้าบอพอเหอะ
ไฟไหม้ ไฟไหม้จริงๆไฟไหม้จริงๆไฟไหม้หมดแล้วเนี่ยไฟไหม้จริงๆนะเนี่ยไฟไหม้หมด
เออเออไอ้โอ๊คตื่นสักทีเออ
โอ้โห ข้าเรียกตั้งนานเองไม่ยอมตื่น ต้องให้ข้าโกหกบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้เองถึงเพิ่งตื่นแล้วเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย เอ็งว่าไงนะ อ้าวก็เมื่อกี้เนี่ยผมเคาะประตูเรียกเพื่อนผมแต่มันหลับสนิทไม่ยอมตื่นผมต้องโกหกบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้เนี่ยมันถึงเปิดประตูออกมารับผมเนี่ย
อ๋อ ที่ตะโกนว่าไฟไหม้เอ็งหลอกเพื่อน
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่มีไฟไหม้
ไม่มีมีที่ไหนล่ะไฟมุ่งไฟไหม้ไม่มี
ขอบใจไง
เอา โดนโดนโอ้โห ชาวบ้านแถวนี้ใจร้อนว่ะได้ยินไฟไหม้ก็วิ่งกันเละเลยพอได้ยินเรื่องจริงๆก็กระทืบเลยเฮ้ยเห็นใจเขาหน่อยโดนจนร่วงไปแล้วแหมฟื้นมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรผิดก็แค่ปลุกเพื่อนน่ะ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ก็ยังไม่ตื่น นี่เขาเลยเอาละแผนสุดท้ายเขาก็เลยเต็มที่เลยทีนี้โอ๊ตโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เคาะเพื่อจะให้แกล้งเพื่อนให้เพื่อนออกมาเปิดประตูก็ปรากฏว่า โอ๊ตไม่ยอมตื่นครับแต่ว่าเพื่อนข้างห้องลุกขึ้นมากันเต็มเลยมาวิ่งนึกว่าไฟไหม้ได้ยินไฟไหม้มันก็เลยคิดว่าไฟไหม้วิ่งมาวุ่นวายกันหมดเลยทีนี้พอปรากฏว่าเพื่อนตื่นขึ้นมาไฟไหม้ที่ไหนครับผมเปล่าไม่ใช่ไฟไหม้เขาแกล้งเองนี่แหละขอเลยตื่นขึ้นมากันหมดเลย พอมันถึงไม่มีไฟไหม้ก็เลยโมโหแล้วก็เกิดทำร้ายร่างกายกัน
เพื่อนในห้องตื่นแล้ว แต่คนปลุกเมาเท้าหลับไปแล้ว โลกมันไม่แน่นอนนะน้องนะ ว่าไหม
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องตะโกนไฟไหม้ปลุกเพื่อน
Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain. Keep on grinding till we die. Ain't no mercy in this life. There's nowhere left to run away. No, there's nowhere left to run away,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  run away.